ตำนานสยอง Dancing Plague กว่า 400 ชีวิตถูกสาปให้เต้นรำจนตาย ในประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศส ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 1518 เมื่อจู่ๆก็มีหญิงสาวนางหนึ่ง ชื่อว่าทอฟฟี่ เธอเริ่มออกมาเต้นบนถนนสตราสบูร์กโดยไม่พักเป็นระยะเวลากว่า 6 วัน 6 คืน เพียง1สัปดาห์ก็มีผู้คนในหมู่บ้านอีก 34 คนออกมาเต้นกัน หลังจากนั้นก็เพิ่มจาก 10 เป็น100 และสิ่งที่ประหลาดใจก็คือ ตั้งแต่วันที่เธอเริ่มเต้นจนครบรอบ1เดือนต่อมา ได้มีคนกว่า 400 คนออกมาเต้นโดยไม่หยุดพัก และในที่สุดก็มีคนจำนวนมากเสียชีวิตจากการเต้นไม่หยุดครั้งนี้ เนื่องจากที่หัวใจเต้นผิดปกติ อ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้กินไม่ได้นอนร่วมเดือน แต่การเต้นรำจนตายที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเคยเกิดขึ้นในเมืองอาเคียนแถบตะวันตกของประเทศเยอรมันมาก่อน เริ่มในเดือนมิถุนายนปีคริสต์ศักราช 1374 คนที่เดินตามถนนนั้นก็กรีดร้องเหมือนคนประสาทหลอน อีกทั้งยังเต้นรำท่าแปลกๆ ดิ้นบิดตัวไปบิดตัวมาจนกระทั่งหมดแรงไป ซึ่งโรคประหลาดนี้ยังแพร่กระจายไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ตามเส้นทางแสวงบุญต่างๆอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ นักโบราณคดี เชื่อมโยงไปยังความบ้าคลั่งศาสนาของคนยุโรป หรือในสมัยก่อนมีอาชีพทำฟาร์ม ปลูกข้าว อาจจะเกิดจากการกินข้าวไรย์ที่มีเชื้อคาวิเซปเพอร์พูเรีย ที่เป็นเชื้อราขนาดเล็กที่มีพิษเป็นยาหลอนประสาทชนิดรุนแรง อันนี้อาจจะน่าเชื่อถือสุด ซึ่งเรื่องราวแปลกประหลาดนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด หรือพวกเขาจะถูกสาปจริงๆ